ก็กราบสวัสดีอีกครั้งครับผม รอบนี้เป็นรอบตัดนรกนะครับผม โอ้แนมบ่เห็นเป่าเลย ระหว่างทีมป๋าอ้วนนะครับผมเจอกับทีมจับหวานสีนะครับผม ทีมป๋าอ้วนมีผู้เล่นนะครับผม ป๋าทอนเป็นมือตีหรือมือขึ้น อ๋อ ทีมป๋าอ้วนป๋าอ้วนเป็นมือวางนะครับผมส่วนป๋าทอนเป็นมือตี จับหวานสีนะครับผมน้องกิจจ้าเป็นมือวางนะครับผม อาจารย์วุฒิ เป็นมือตีนะครับผมรอบนี้เป็นรอบตัดนรกนะครับผม โอ้ยระวังระวัง ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครได้แต้มนะครับผม เอา ได้เท่าไหร่ใครได้เนี่ย ใครใครได้ อ๋อป๋าอ้วนทีมป๋าอ้วนได้สองแต้มนะครับผม มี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 แต้มต่อไหมป๋าอ้วน ไม่มีนะครับผม ทีมป๋าอ้วนได้แต้มนะครับผม สกอร์เป็นสองต่อศูนย์ ป๋าครับผมผมเตรียมเลยบ้าน ผมเตรียมเลยครับ ทีมป๋าอ้วนได้แต้มนะครับผม ส่วนจับหวานสีก็ขึ้นมาเปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมป๋าอ้วนก็ส่งป๋าทองขึ้นมาตีโอ้ยตีติดด้วยนะครับผมรับไปสองแต้มในสนาม ทีม จับหวานสีก็ขึ้นมาไม่รู้ว่าเปลี่ยนนะครับผม ดูเหมือนเปลี่ยนนะครับดูฝั่งนี้แต่ไม่ดูในสนามไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไหมครับ เอาวัดวัดมีการวัดเกิดขึ้นขึ้นอีกแล้วครับผม ลูกมันก้ำกึ่งนะครับผม สรุปว่ายังไม่เปลี่ยนใช่ไหม อ้าวทีมจั๊บหวานสี่ขึ้นมายังไม่เปลี่ยนนะครับผม ก็จะส่งอาจารย์วุฒิขึ้นไปตี ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ตั้งโอ้โหผิดมีที่ไหนครับผมโดนนะครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนาม ส่วนทีมป๋าอ้วนจะทำยังไง ตีนะครับผมอุ้ยลายตรงอยู่นะครับผม แต่น้ำหนักไม่ถึงนะครับผม ก็ยังเสียแต้มให้กับทีมจั๊บหวานสี่นะครับผม สามอีกหนึ่งลูก โอ้ยลูกสุดท้ายนะครับผม ลายไม่ตรงนะครับผม ป๋าอ้วนจะทำยังไง ก็คงต้องขึ้นแล้วครับผม เปลี่ยนไหมครับผม ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับผมดูเหมือนเปลี่ยน เปลี่ยนบ่ปะ จั๊บหวานสี่ อังโอ้ยตีติดนะครับผม รับไปสองแต้มในสนาม ป๋าอ้วนก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก หลุดนะครับผมน่าจะเสียอยู่สองแต้ม ทีมป๋าอ้วนลูกหมดมือแล้วนะครับผม แต่ฝ่ายตรงข้ามยังเหลืออีกสองลูก ได้อยู่ในสนามอีกสองแต้มนะครับผมก็จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สามเอ้า ไม่รับตีไม่รับ ตีไม่รับ ก็ขึ้นมาเก็บแต้มที่สามนะครับผมโดยอาจารย์วุฒินะครับผม เขาจะทำได้ไหม แต้มที่สาม สามไหม โอเคครับผมทีมจั๊บหวานสี่รับไปสามแต้ม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นสามต่อสอง ทีมจั๊บหวานสี่ได้แต้มนะครับผมก็จะเป็นฝ่ายขึ้นไปคุมโซนก่อนหนึ่งลูกนะครับผม โดยน้องกิจจ้านะครับผม ป๋าอ้วนก็ ป๋าอ้วนขึ้นไปสู้เหมือนกันนะครับผม ดูเหมือนเปลี่ยนนะครับผม ทีมจั๊บหวานสี่ไม่ขึ้นนะครับผม ส่งอาจารย์วุฒิไปตี ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ตั้งโอ้โหตีติดด้วยนะครับผมรับไปสองแต้มในสนาม ทีมป๋าอ้วนก็มีเถียงอยู่ตลอดนะครับผมขึ้นไปก็เปลี่ยน รับไปหนึ่งแต้มในสนาม
นี่ยังเครื่องยังเครื่องสีขาวหรือเครื่องยัง เครื่องสีขาวบ่
ทีมจับหวานสีก็จะไปตีนะครับผมอาส่งอาจารย์วุฒิไป
เขาประดิษฐ์ท่อน้ำทิ้งไง
ตั้งหูยผิดไปนะครับผม
เอามันก็เฮ็ดหัวมาเฮ็ดหูก็ได้ตัว
ท่อน้ำฝนนี่นั่น
โอ้ยจับหวานสีก็ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมป๋าอ้วนก็ไม่รีรอ ส่งป๋าทองขึ้นไปตี ตั้งโอ้ยตีโดนนะครับผม เปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม แต่ป๋าทอนก็ยืนบังซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ยน้องกิจจาก็ไม่ยอมนะครับผม ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม ตั้งโอ้ยป๋าทอนก็ไม่ยอมนะครับผมตีติดตีติด รับไปสองแต้มในสนาม ทีมจับหวานสี่จะทำยังไง ก็คงต้องขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังเสียสองแต้มอยู่ในสนามให้กับทีมป๋าอ้วนอยู่นะครับผม อืม ว่าไงครับน่าจะตัดแต้ม อ๋อครับผม <laughs> ก่อนมาเด้อ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหมหรือว่า ทีมป๋าอ้วนไม่ขึ้นนะครับผมตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสาม ส่งป๋าทอนขึ้นไปตี ตั้งโง่ยไม่ทำให้ผิดหวังครับยังสะกดไม่เป็นคำว่าผิดนะครับผมป๋าทอน ลางนี้ตีโดนทุกดอกออกทุกลูกนะครับผม ทีมป๋าอ้วนรับไปสี่แต้ม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นหกต่อสามนะครับผม ทีมป๋าอ้วนได้แต้มนะครับผมก็จะส่งป๋าอ้วนขึ้นมาขึ้นเกมก่อนหนึ่งลูก คุมหลังนะครับผมแต่ก็ถือว่าอยู่ในโซน ทีมจับหวานก็ส่งน้องกิจจ้าขึ้นมาสู้แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ยังเสียแต้มให้กับทีมป๋าอ้วนอยู่นะครับหนึ่งแต้มในสนาม ก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก ไม่น่าจะเปลี่ยนหรือว่ายังไง ไม่เปลี่ยนนะครับผม ก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก ลูกสุดท้ายขึ้นมาเปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมป๋าอ้วนก็จะส่งป๋าทอนขึ้นไปตี ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ปั้งผิดมีที่ไหนครับติดด้วยนะครับผมโอ้ยตีติดตีติดดีขนาดเลยมันนี่ป๋าอ้วนเอ้ยป๋าทอน จับหวานสี่ก็คงต้องขึ้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังเสียแต้มให้กับทีมป๋าอ้วนอยู่สองแต้มในสนาม โอ้ยไม่ถึงนะครับผม จับหวานสี่ก็คงต้องขึ้นมาแท็กตัวเองนะครับผมถ้าแท็กได้ก็สวยนะครับผม แต่ถ้าแท็กไม่โดนก็งานเข้า แท็กโดนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ตีเปลี่ยนไหมครับผม
นี่ลูกคนใหญ่บ่ ฮะใส่เดียวกันบ่ สองเส้นสายตา สายตาอย่างก็สองเส้น
สรุปสรุปยังบ่เปลี่ยน ดูเหมือนเปลี่ยนเนาะแต่มันไม่เปลี่ยน ผมเบิ่งทางนี้ผมว่ามันเปลี่ยนหลายบักหลายเนี่ย บ่แต่ว่าเบิ่งทางนี้นะแต่ว่า ทีมจับหวานสีก็ขึ้นยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ลูกสุดท้ายก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ป๋าอ้วนจะทำยังไง จะจะตีเปิดทางหรือว่ายังไงครับผม ป๋าทอนจะทำยังไง ตีเปิดทางนะครับผมตั้ง ตีเพื่อรับสองนะครับผม ได้นะครับผม ตีโดนรับสองตีติดรับสาม เอ้า ยังเหลืออะไรอยู่สอง ยังไงก็ต้องตีแล้วครับผมทีมป๋าอ้วนนะครับผม ตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสาม โอ้ยได้สอง เอาเข้าเอาสาม ลูกนี้ของใครเนี่ย
เขามาก่อนจังหวัดลุงกันเขามาเลย เดี๋ยวสองออกก่อนนะ โอ้สายตาผมมัน
อ่าวัดวัดวัดมันได้วัดแล้ว
ผมไอ้ผมเบิ่งคือกันนี่ พูดอะไร
ทีม
สามเส้นพุ่นบ่เนี่ย
ทีมป๋าอ้วนได้สามบ่
สามเส้น
ทีมป๋าอ้วนรับไปอีกสามแต้มนะครับผม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นเก้าต่อสามนะครับผมโอ้รู้สึกว่าจะทิ้งห่างไปเรื่อยๆแล้วครับผม คิดจ้า กลับบ้านนะ <laughs> เอาดีๆนะ ทีมป๋าอ้วนได้แต้มนะครับผม ก็จะเป็นฝ่ายโยนแก่น แล้วก็จะส่งป๋าอ้วนขึ้นไปคุมโซนก่อนหนึ่งลูก อ้าวตกน้ำไหม ไม่ตกนะครับแต่ก็ห่างเป็นวานะครับผม ไม่รู้เป้าอยู่ไหนมองไม่เห็น ทีมจับหวานสี่ก็ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนาม เอา ทีมป๋าอ้วนก็ไม่ขึ้นแล้วครับผม ส่งป๋าทอนขึ้นไปที โอ้ยป๋าทอนก็ลายไม่ตรงนะครับผม ยังเสียแต้มให้กับทีมจับหวานสี่นะครับผม ป๋าอ้วนขึ้นไหมโอ้ย ป๋าอ้วนขึ้นไปเปลี่ยนนะครับลูกสุดท้ายนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม อาจารย์วุฒิก็คงต้องตีแล้วครับผม ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง โอ้ยลายไม่ตรงเหมือนกัน ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูก ปังโอ้ยลูกที่สองตีติด รับไปสองแต้มในสนาม อาทรก็ขึ้นไม่ถึงนะครับผม โอ้ย <laughs> ตอนนี้ยังเสียแต้มให้กับทีมจับหวานสีนะครับผมสองแต้ม ทีมป๋าอ้วนลูกหมดมือแล้วนะครับผม แต่ฝ่ายตรงข้ามยังเหลืออีกสามลูกในมือ แต้มที่สามไม่มีปัญหานะครับผม ก็จะขึ้นไปเก็บแต้มที่สี่ แต้มที่สี่โอ้ยไม่มีปัญหาครับ สงสัยคงต้องเก็บ เก็บเยอะนะครับรอบนี้แต้มที่ห้าว่าไงครับผม แต้มที่ห้าก็คงไม่มีปัญหาครับผม ทีมจับหวานสี่รับไปห้าแต้มสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นแปดต่อเก้านะครับผม ไล่เข้ามาติดๆนะครับผม ใครพลาดไม่ได้นะครับมีโอกาสเกมได้ทั้งสองฝั่ง
เขาใหญ่ไปมัน
เล่นได้ป่ะนี่
ใหญ่ไปทางคุณละ
จับซะปะ
หรือมันเบิดละบ่อยู่อยู่อยู่แถวกลมๆมันละ แล้วเบิดแล้ว
อาจารย์ขออนุญาตด้วย บังบ่กดกวนบ่ ได้เนาะได้เนาะ
เดี๋ยวผม ดีให้
โอเค เฮ้ย ทีมป๋าอ้วนก็ขึ้นมายังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียแต้มให้กับทีมจับหวานสี่ ทีมป๋าอ้วนไม่ขึ้นแล้วครับผมก็จะส่งป๋าทอนขึ้นไปตี ใครลางนี้ใครพลาดไม่ได้นะครับผมมีโอกาสจบนะครับผม ตั้งโว้ยป๋าทอนก็ตีโดนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม จับหวานสี่ก็จะส่งน้องจี๊ดจะขึ้นมาสู้นะครับผมโซนก็ยังเปิดห่างเหมือนเดิมนะครับผม เปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม
เปลี่ยนไปมันจวดมาแล้วครับ
ป๋าอ้วนขึ้นมาเปลี่ยนไหมครับผม ไม่เปลี่ยนนะครับผม ลูกสุดท้ายก็ไม่น่าจะเปลี่ยน ทีมจับหวานสี่หาอีกสามแต้มนะครับผมจะเป็นฝ่ายชนะ ทีมป๋าอ้วนหาอีกสองแต้ม อ้าว ทีมป๋าอ้วนขึ้นมาเปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม จับหวานสี่ก็จะส่งอาจารย์วุฒิขึ้นไปตี ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง ตั้งโว้ยคำว่าผิด มีที่ไหน ป๋าทอนห้ามพลาด อ้าวป๋าทอนก็มีเถียงอยู่ตลอดนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม อาจารย์วุฒิก็พลาดไม่ได้นะครับผม
ตามลูกใจมาจอดปั๊บไปเลย
ปังโอ้ยตีโดนนะครับผมโดนพอตักถาก แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูก เอ้ยลูกที่สองตีโดนนะครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนาม ก็จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สอง ไม่มีปัญหาครับผม รับไปสองแต้มสกอร์เรียกขึ้นมาเป็นสิบต่อเก้านะครับผม เอาผู้หนึ่งหาสองผู้หนึ่ง ทีมจับหวานสีได้แต้มนะครับผมก็จะส่งน้องคิดจ้าขึ้นไปคุมโซนก่อนหนึ่งลูก ห่างกันอยู่ไม่ถึงคืบนะครับผม ป๋าอ้วนไม่ขึ้นนะครับผมก็ส่งป๋าทอนไปตี ปังโอ้ยผิดไปนะครับผม พลาดไม่ได้นะครับผม ปังโอ้ยลูกนี้ตีโดนนะครับติดด้วย รับไปหนึ่งแต้มในสนาม เปลี่ยนนะครับผม <laughs> เป็นยังเป็นแต่ไปแห้งบ่ <laughs> ทีมป๋าอ้วนก็จะทำการตี ปังโอ้ย ตีติดตีติดนะป๋าทอน ทีมจับหวานสี่ก็ยังไม่ตีนะครับผม
อ้วนออกมือนะ อ้วนตีเกมเลยบ่เนี่ย
ทีมจับหวานสี่จะทำยังไง จะตีหรือว่าจะขึ้น ตีนะครับผมโอ้ยผิดไป จับหวานสี่พลาดไม่ได้นะครับผม จะทำยังไงจะขึ้นไหมหรือว่าจะตี ขึ้นนะครับผม โอ้ยขึ้นไปก็หลุด ถ้าขึ้นไม่เปลี่ยนหรือว่า มีโอกาสจบนะครับผมเอา ลูกสุดท้ายขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม ทีมป๋าอ้วนตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสองเกมนะครับผม ถ้าตีติดเกมนะครับผม ป๋าอ้วนจะปล่อยเสือเข้าป่าไหม ปังโง่ยอ้าวหาอีกหนึ่งแต้มเพื่อเป็นการเกมนะครับผม ตอนนี้ได้อยู่สนามหนึ่งแต้ม หาอีกหนึ่งแต้มนะครับผมจะเป็นฝ่ายชนะทันที อ้าวทีมป๋าอ้วนเป็นฝ่ายชนะนะครับผมสิบเอ็ดต่อสิบ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม